เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุสั่งการศูนย์บ้านบางแคนะคะเฝ้าระวังป้องกันอย่างเข้มงวดจากกรณีของโควิด สิบเก้า ใกล้พื้นที่ นางสุจิตราทิพยนรเศรษฐ์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุได้เปิดเผยกับสำนักข่าวได้เปิดเผยนะคะถึงกรณีการพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมากค่ะที่ตลาดบางแคซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคค่ะและอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงสูงจึงได้หารือผู้บริหารศูนย์และมีข้อสั่งการโดยเร่งด่วนตอนนี้ได้มอบหมายผู้อำนวยการศูนย์ค่ะสร้างความเข้าใจเจ้าหน้าที่และประชาชนในศูนย์เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกแต่ให้เกิดความร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เข้าพื้นที่เสี่ยงสังเกตอาการตัวเองอย่างใกล้ชิดพร้อมเข้าตรวจหาเชื้อตามระดับความเสี่ยงที่ทางราชการระบุปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตามแผนในระดับสูงสุดส่วนทางด้านผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่อาคารสถานที่และการติดต่อประสานงานกับบุคคลภายนอกต้องงดกิจกรรมจากภายนอกการเข้าออกก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มข้นงดเว้นการเดินทางของผู้สูงอายุทำความสะอาดอาคารสถานที่ฆ่าเชื้อบริเวณจุดสัมผัสต่างๆเน้นย้ำเรื่องการเว้นระยะห่างการล้างมือการใส่หน้ากากอนามัยโดยเคร่งครัดโดยเบื้องต้นจากการตรวจสอบอาการพื้นฐานวัดอุณหภูมิทุกคนยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าตอนนี้มอบหมายให้รองอธิบดีและผอ.ศูนย์บางแคติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเตรียมพร้อมรับมือถ้ามีเหตุจำเป็นต้องรับมือสถานการณ์ในระดับถัดไปโดยประสานความร่วมมือหน่วยงานบริการให้ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดพร้อมกับรายงานเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ ดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้จะให้การต้อนรับทูตของอินเดียในโอกาสเข้ารับหน้าที่นะคะก็ต้องจับตาปมการปรับครม.ความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะเช้าวันนี้จะให้การต้อนรับนายมุสตอฟฟามะมูดมุสตอฟฟาเอลกูนีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์นะคะประจำประเทศไทยที่จะเข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสเข้ารับหน้าที่ที่ห้องสีงาช้างตึกไทยคู่ฟ้าค่ะความเคลื่อนไหวอื่นๆจะมีพลเอกประวิตรค่ะที่จะเป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำวันนี้ก็ต้องติดตามความคืบหน้าเรื่องการปรับครม.ใหม่ค่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนธุรการว่าจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายสลับตำแหน่งหรือว่ามีคณะรัฐมนตรีหน้าใหม่กี่ตำแหน่งนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตาก็ต้องดูท่าทีความเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะเพราะตอนนี้มีการตั้งหมู่บ้านทะลุฟ้ากับหมู่บ้านบางกลอยข้างทำเนียบรัฐบาลจัดเวทีคู่ขนานแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของชาวบ้านซึ่งปักหลักชุมนุมในพื้นที่อย่างไม่มีกำหนดเพื่อกดดันนายกรัฐมนตรีลาออกแล้วก็ปฏิบัติตามสามข้อเรียกร้องก็ต้องดูว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินการกันอย่างไรต่อไปค่ะ ปิดท้ายกันที่ค่าฝุ่นค่ะปภ.จับตาค่าฝุ่นเชียงรายนะคะสั่งเจ้าหน้าที่สังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด นายอารุณปินตาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เชียงรายได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงสถานการณ์หมอกควันว่าปริมาณค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดตอนนี้นะคะมีอุณหภูมิความร้อนกระจายแทบทุกพื้นที่โดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายแต่ละวันค่าฝุ่นจะพุ่งไปกว่าหนึ่งร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนอำเภอเมืองจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะภาพรวมผลกระทบมาจากการเผาตามทุ่งนาตามป่าต่างๆจากประเทศเพื่อนบ้านทำให้กระแสลมไม่สามารถควบคุมได้และพื้นที่บางแห่งเป็นแอ่งน้ำดังนั้นนายประจบปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ขอความร่วมมือทุกฝ่ายนะคะช่วยกันฉีดน้ำทั่วทั้งจังหวัดเพื่อสร้างความชุ่มชื้นในอากาศและก็ให้มีการออกลาดตระเวนยังบริเวณต่างๆอย่างต่อเนื่องเฝ้าระวังสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดขณะที่เทศบาลนครเชียงรายก็ได้นำรถดับเพลิงออกมาฉีดน้ำนะคะตั้งแต่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงรายแห่งที่หนึ่งถนนสุขสถิตไปตามถนนพหลโยธินสายเก่าและก็ถนนบรรพราการด้วย จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN